นี่ครับ โอ้ หนังควายจี่ครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ พาท่านผู้ชมมา วันนี้อากาศ รู้สึกว่าอากาศจะบดๆ ครึ้มๆ ไปหน่อยนะครับผม ได้บรรยากาศเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวลุงบุญเปิดไฟละครับ นี่ครับ ได้บรรยากาศเลยครับ วันนี้อยู่กับช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนี่ครับ บอกได้แล้วครับลุง โอ้ มันกะเฮาจี่จะนี่มันไหม้ครับ มีของดีครับท่านผู้ชม นี่ ของดีครับ ของดี โอ้ย ว่าติดตัวทาน นี่ นี่ครับ โอ้ หนังควายจี่ครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวผมคลิปหนึ่งครับเนาะ นี่ คลิปเขานี่แปลกๆ ครับช่วงนี้ครับ นี่นะครับ อยู่กับลุงบุญครับ
หนังควาย หนังควาย
หนังควายจี่ นี่ครับ เจอกัน EP 2 ครับ
มันต้องมีค้อน
ครับผม เจอกัน EP 2 ครับ นี่ครับ หนังควายจี่ครับท่านผู้ชม นี่ สดใหม่ๆ จี่กันฮ้อนๆ ครับ วันนี้
จี่แล้วก็ยอกเลย
แต่พยากรณ์อากาศนะครับ
มันหนาว
เสียงฟ้าร้อง ฟ้าร้องอยู่ครับ แต่ว่าวันนี้มีดูพยากรณ์แล้วอยู่ถึงวันที่ 18 ครับ วันนี้มีพายุฝนเข้ามาทางภาคเหนือนะครับผม นี่ ต้องธรรมดาละ ลงแห่งช่อง ของแต้ เจอของแต้ครับ อยู่กับสองครั้งครับ สองคน นี่ครับ เจอเมนูเด็ดครับ นี่ครับ
หนังควาย หนังควาย
จี่ โอ้โห จี่ซะกำ
มันต้องไฟหม้อ
หาดูได้ยากครับเนาะ ได้กินใหม่ๆ ฮ้อนๆ แบบนี้ครับ บรรยากาศสดๆ ร้อนๆ ครับท่านผู้ชม นี่ ผู้ไทยไปโดยผสมเมียงนะครับเนาะ ตามสไตล์ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ นี่ เมียงๆ ครับ มี วันนี้มีไอ้ผักส้มครับ ยำผักส้มผักดองนะครับเนาะ
มันเปิงกับอันนี้
นี่ครับ ยำผักส้มผักดองนะครับ ปาดโธ่ ได้มาละ อันนี้มีคะน้าครับ ซื้อจากตลาดตอนเย็นมานะครับท่านผู้ชม มีคะน้า เรียกว่าคะน้าดอยเนาะ ผมบ่ฮู้ว่าคะน้าดอยเป็นจั่งใดครับ คะน้าดอยเปิ้นว่า มีดอกครับ ดอกมันจะออกสีขาวๆ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ วันนี้มีเมนูเด็ด หนังควายจี่นะ ดำคลือได้ เฮาจะตบให้มันขาวขูดไปตวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปัดโธ่ ปัดโธ่ วันนี้บ่ได้ถ่ายนี่มันได้ละ วันนี้เฮามานะครับ มากินด้วยกันนะครับเนาะ บรรยากาศแบบครึ้มๆ นะครับ ดูครับ วันนี้ประมาณ
ต้องเอา มันต้องกินชุดนี้ดิ ยกบัดเจ
ประมาณนี้ประมาณวอไหนกา 6 โมงกว่าครับท่านผู้ชม นี่ 6 โมง 3 นาที ดู ลู่มืดลู่ค่ำแล้วครับ นี่ครับ นี่อยู่กับลุงบุญสองคนนะครับ นะครับ บรรยากาศหลังบ้าน ตามนี่ครับ บ้านๆ เฮานี่ครับผม นี่ก็เป๋นเล้าไก่เนาะ ไก่หลายๆ เนาะลุงเนาะ วันหลังจัดก๋านก่อ
คั่วไก่ คั่วไก่
<laughs> คั่วไก่เนาะ ไก่เปิ้นหลายนะครับเนาะ หลายคนนะครับเนาะ
เหมาะ เหมาะ เหมาะ
ขอโทษ ขอโทษ อันนี้ได้มาทำ ถือโอกาสมาขออนุญาตถ่าย เข้ามาถ่ายทำด้วยครับ นี่
นุ่มๆ นุ่ม
ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ หนังควายจี่ นี่มีก๋านตัดต่อละ น่าจะ ก็ดูกั๋นสดๆ นะครับ สดๆ ร้อนๆ
มาเด้อ มันของแก้มเหล้า มันของเจียนป้อเจียนแม่เฮา
<laughs>
โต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  สมัยก่อนบุบเข้าเนี่ยหนุ่ย
เออ แม่นครับ
บุบเข้าเนี่ย
เออ ขูดตุ๊บกำเนาะ
ก๋องเข้าแล้วบุบเข้า
เอ๊ะ วันนั้นผมไปเจียงใหม่เนาะ ไปปะ
เปิ้นฮ้องว่าแก้แอว แก้แอว
ไปปะอยู่ร้านตี้เจียงใหม่ หนังควายจี่ โอ้ ตั๋วใหญ่ๆ ตังก๋ำตองนะครับ สุดยอดครับ
โอ้ นั่นเปิ้นนี่
ของแต๊เนาะคุณ
นี่
โอ้ บ่ได้แวะสักกำครับ ไปดูงานวันนั้น โต นี่ หนังควายจี่
โอ้ มันเหนียวเนาะ
นี่ได้โอกาสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาจิ้มหนังควายจี่ด้วยกันครับ นี่ครับ
กิ๋นง่ายโอ้
นี่ครับ นี่ครับ
มันหนาว
วันนี้บรรยากาศ
ไฟตวย
บรรยากาศบ้านเฮามันจะหนาวนะครับผม
กิ๋นไฟตวย
นี่ครับ นี่ เอาตอนน้อยๆ แล้วกันนะครับผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ หนังควายจี่ขูดแล้วตุ๊บมาแล้วนะครับ มันต้องกิ๋นกับนี่ผมย่างเนาะ เนาะ น้ำขาวถึงจะเข้ากันนั้นนะครับ
เออ ถ้าน้ำขาวนี่สุดยอด
นี่ครับ
บุบเข้ากำ
ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อน อ่ะ จิ้มพอสักกำแล้วครับ นี่ครับ เสียง ฟังเสียง
เหนียว
สุดยอดครับ
อร่อยไก่
เจอครับ
กิ๋นกับน้องเมีย กิ๋นกับน้องเมียเป๋นแม่ฮ้างกำเมาะ เฮ้ย
กับผักส้มดองกำนะครับ
กิ๋นกับแม่ฮ้าง กิ๋นกับน้องเมียแม่ฮ้างกำ เฮ้ย สุดยอด
ยอดครับ แต่ยำผักส้มมันกิ๋นมากึ่งมา ลง ช่วงนี้ผักกาดผักดองนักครับ
โอ้ ไอ้หมู่กรุงเทพฯ นี่กะ มันหันแล้ว น้ำลายไหล
เหมาะแต่ เจิญผักคะน้าดอยนะครับท่านผู้ชม ผักคะน้าดอยนี่ครับ
เหมาะ เหมาะ
ยอด อ่ะ <laughs> สุดยอดครับ สุดยอด
สุดยอด
ขอกับแกล้มเฮาครับ ผักส้มดอง บ้านเฮาน่ะ เมียงๆ ครับ นี่ ใส่มะเขือเนาะ มะเขือ ใส่มะเขือ ใส่พริกครับ ซอยพริก ใส่มะเขือ ใส่ปรุงนิดหน่อยครับ ใส่ข่าหน่อย เออ ใส่ข่าน่ะ ใส่ขิง ขิงครับ บ่แม่นข่า ข่าน้ำขาวครับ โอ้ คะน้าดอย ใส่หมูยอนะครับ อันนี้เป๋นนั่น หนังควายจี่นะครับเนาะ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณปี้น้องบ้านเฮาครับ มากดติดตามผมตวยครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านๆ นะครับเนาะ กับช่างหนุ่ยพาเฮ็ด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม ครับ ต๋อนนี้เฮาก็เอานี่ครับ ย่างไปนะครับเนาะ นี่ครับ เอาย่างไปนะครับ เพราะว่าเวลาตี้เปิ้นขายมานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหื้อผ่อนะครับ นี่ เพราะว่าเปิ้นทำสำเร็จไว้แล้วครับ สำเร็จไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ หมักไว้แล้วนะครับ ใส่เกลือ ใส่เนาะ ใส่เกลือหยังมาครบแล้วเนาะลุงเนาะ นี่ผ่านในก๋านกรรมวิธีของเปิ้น เปิ้นอาจจะมีสูตรของเปิ้นอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าใส่หยังปะล้ำ ผมจิ้มเขาแล้ว เออ อาจจะออกเข้ามาสักหน่อย
อยู่ไหน
นี่ครับท่านผู้ชม สดๆ ร้อนๆ ครับ แต่เฮามาจี่นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ ฮะ
ครับ
หาเผาหนัง
เดี๋ยวนี้ฝนไล่ครับ เข้าไปอยู่ในบ้าน <laughs> ท่านผู้ชม นี่ ของแต๊ ดำๆ เนี่ย ต้องดำๆ นะครับ นี่ครับ เป๋นไอ้หนังควายจี่นะครับ จากตี้ไหนครับลุง
ของฝาก ของฝาก
ของฝาก ของฝาก จากตี้ไหนครับ โปรโมทหื้อเปิ้นตวย
จากบ้านหมู่ 7
จากหมู่ 7 ลุก เอาลุกไหนมาหัวเนาะ ต้องมีก๋านหมักมานะครับ กว่าจะได้นี่เนาะ หนังควายหมักไว้สักติ๊ดครับ หนังหมักไว้สักติ๊ดนี่มันพอดี
อันนี้เปิ้น
ก็ตาก หมักแล้วก็ตาก
หมัก
ผมหันนะ ครับผม
หมัก ตาก ตาก
ชมบรรยากาศเดี๋ยวเลย ฝนตกครับ ต๋อนนี้ฝนตกอยู่ตังนอกครับ วันนี้พายุเข้าถึงวันตี้ 18 ครับ วันนี้วันตี้ 16 นะครับเนาะ วันพูกเลขออก <laughs> อ้าว ได้ตั๋วไหนครับลุง มีก่อ
ฮะ
มีเลขก่อในใจ๋
เอาอายุไอ้พจน์ หก เนี่ยเหรอ 679
อ๋อ ใผดูคลิปนี้
เลขรถเขาพอดี
ใผดูคลิปนี้ก็ได้เลขเด็ดไปแล้วนะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับผม เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ